สุขและทุกข์คือหนึ่งในเวทนา ธรรมชาติมีห้าธรรมชาติที่เรียกขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเวทนาขันธ์มีสามอาการสุขทุกข์อทุกขมสุขหรืออุเบกขาไม่ทุกข์ไม่สุขนะนั้นสุขเกิดขึ้นมาในใจทุกข์เกิดขึ้นมาในใจไม่ต้องไป พิจารณาอะไรมากนอกจากมองว่ามันเกิดแล้วก็ดับไปนะมีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มีไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันไหมไม่มีแต่เวลามันดับไม่ค่อยมีใครสังเกตสังเกตไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาสังเกตสุขที่เกิดขึ้นแล้วดับไปทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วดับไปคนนั้นหลุดพ้นได้เลย โยมละสุขและทุกข์ในใจได้โยมได้อนาคามีบุคคลคือละราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยได้จิตจะอยู่อุเบกขาเป็นส่วนใหญ่ และถ้าโยมผู้เจ้าบอกถ้าเราสามารถปล่อยวางอุเบกขาได้อีกเรียกว่าเราวางอนุอวิชชานุสัยได้คือหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ได้นี่คือการจับเรื่องเวทนาตัวเดียวสามเวทนาสามารถเข้าถึงพระอรหันต์ได้เลยนะเห็นไหมว่าวิธีมันมีมากนะแต่ต้องเป็นวิธีที่ศาสดาบัญญัตินะจับเวทนาอย่างเดียวก็ได้สุขมาปั๊บวางทุกข์มาปั๊บวางอยู่อุเบกขาไว้นะพอสุขทุกข์ดับไปได้เป็นปกติอุเบกขาอยู่เป็นปกติทีนี้มาดูอุเบกขาว่าอุเบกขาเนี่ยก็มีความดับไปเป็นธรรมดาเหมือนกันนะดูอุเบกขาดับแต่จะไปสุขทุกข์ไหมไม่ไปก็กลับมาอุเบกขาใหม่ก็จะเห็นอุเบกขาเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเพราะอุเบกขาเนี่ยมีได้เพราะจิตไปรู้แต่จิตนั้นมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะอย่างนี้นั้นเมื่อจิตเกาะอุเบกขายังไงอุเบกขาก็ต้องดับ พระศาสดาบอกว่าพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้นั้นการที่โยมวางจิตอุเบกขาเนี่ยไม่มีโทษแต่โทษของมันคืออุเบกขามันจะดับไปได้นะ แล้วมีวิธีไหนบ้างครับที่จะทำให้เรารู้เท่าทันความทุกข์อยู่กับลมหายใจโยมอานาปานสติเป็นมรรควิธีที่เลิศ ที่ผู้เจ้าสรรเสริญไว้มากบอกอานิสงส์ไว้มากหลายสิบเรื่อง และยังให้ชื่อให้เครดิตอานาปานสติว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคต หรืออริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคลนะหรือพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดนะ